มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ หมื่นสองพัน FIFA Point ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคนอย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin dot com นะครับ รหัส ZEALX นะครับ บนหน้าจอนี้กรอกเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง พี ซี ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin dot com อ่าเรามาถึงร้านอุปกรณ์กันบ้าง นี่คือฉลามช็อปร้านที่เปิดมากว่า สิบ ปี ขายทั้งอุปกรณ์ พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox สามหกศูนย์ Xbox One จะเล่น พี ซี เล่น PlayStation ถ้าหากว่าจอยพัง จอยเสีย หรืออยากได้อุปกรณ์เสริม ติดต่อไปเลยครับ ฉลามช็อปนะครับ ทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม ฮัลโหล สวัสดีทุกคน สวัสดี YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้พบผมซีลอตและ FIFA 23 นั่นเองนะ วันนี้ก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เวลาตีหนึ่งของเดือนธันวานะครับ สิ้นปีแล้วนะ แต่ อี เอ ก็ยังมีอัปเดตอยู่ อัปเดตตลอดแหละนะครับ ก็มาดูกันก่อนว่าวันนี้มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ย เอ่อ ก็ Silver เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอันเก่าต้องไปดูเดี๋ยวนะ Daily Login อย่าลืมทำ เดี๋ยวเราพาไปทำกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะมี เหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรใหม่มากนะ ใช่ไหม พวกนี้ทุกคนก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว อันนี้โทเค็นเมื่อวานก่อนผมทำให้ไปแล้วนะ ผมทำไปแล้วก็อย่าลืมทำนะ ไอ้ฟุตแชมป์นี่เดี๋ยวต้อง เอ่อ ต้อง ต้องเล่นนะ ต้องเล่น ต้องเล่น ต้องเล่นนะครับ วันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยดีหน่อยตรงที่ว่า เอ่อ ในส่วนของ Daily นะครับ มันจะได้ซอง แปดสิบสี่คูณห้า นะครับ ซึ่งซองเนี้ย เอ่อ ผมยังไม่เปิดนะ ผมจะเก็บเอาไว้ตอน Team of the Year นะครับ ก็ใครสะดวกก็เดี๋ยวก็จัดได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็นซองที่ดีนะ อันนี้ก็มี quest ได้ rare rare mega pack ด้วย อันนี้คือ เล่นใน Squad Battle ได้ คือใช้การ์ด Silver เนี่ยยิง สิบ ลูก ทางการ์ด Silver นั้นต้อง เจ็ดสิบสี่ เป๊ะนะครับ ในความยาก semi-pro ทั้งหมดนะ อันนี้ก็ยิง ยี่สิบ ลูก แต่ต้องมี Silver สิบเอ็ด ใบในทีม อันนี้ชนะ ห้า win นะ อันนี้ยิง สาม ด้วยผู้เล่น ยิง สาม ลูกในเกมเดียวด้วยผู้เล่น Silver ความยาก semi-pro แต่ต้องมี สิบเอ็ด คน Silver เหมือนกัน สี่ quest นี้ง่ายๆนะครับ ทำเสร็จก็รับไปเลยแพ็ค ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนใน Silver Cup วันนี้ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ น่าจะพอเข้าใจ อันนี้คือไปเล่นในโหมด Silver ล้วนอ่ะ ในโหมด Friendly นะครับ ใช้ Silver ล้วน เรียกว่ามีอะไรเตะตลอดเลยนะครับ มีอะไรเตะตลอดเลย ก็เอาตามสะดวกแล้วกันนะครับ เอาตามสะดวกแล้วกัน ซึ่งวันนี้ เอส บี ซี มาเด็ดอยู่นะครับ เพราะว่า เราเคยคุยกันไว้พักใหญ่ๆแล้วว่าตัวอะไรจะมานะครับ ซึ่งอันนี้มี Noble ไม่ใช่โอเกโลนะครับ ตัวที่ผมจะพูดเนี่ยคือแชร์ซินโยนี่เองนะครับ แชร์ซินโยเนี่ย เรียกว่า เอ่อ วันนี้ผมไม่ได้ stream อะนะ ก็จะมาช้าหน่อยนะหมายถึงว่าเอาคลิปมาช้าหน่อยแต่มามามาแน่นอนนะก็ เนี่ยฮะ Jairzinho เนี่ย ถ้าใครไม่รู้เนี่ย Jairzinho เป็นตัวแข่งเลยนะ เป็นตัวแข่งเลย ก็ เก่งอยู่แล้วนะครับ การันตีเก่งอยู่แล้ว ผมจะไม่พูดอะไรมาก ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันเก่งยังไงนะครับ แล้วเขาเอ่อ ดียังไง แล้วน่าทำหรือเปล่า แล้วราคาเท่าไหร่มากกว่า ถ้าหากว่าผมจะเอ่อวิเคราะห์ให้นะครับ ถ้าจะวิเคราะห์ให้ ก็ เอ่อ มาดูกันนะครับ อันเนี้ยส่วนสูงเขาไม่เป็นไรหรอก เพราะเขาเล่นตัวริมเส้นสุดพริ้วนะครับ ก็ work rate high high work rate high high เนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียกับตัวตัว base ของเขานิดนึง เพราะว่าตัว base เขาเนี่ยพลัง stat สู้ไม่ได้ แต่ว่าตัว base เขาจะได้เปรียบในเรื่องของ เอ่อ work rate ที่เจอเติมมากกว่า รับน้อยกว่า แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่ง เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย อันนี้จะเปลี่ยนได้แค่ปีกขวาอย่างเดียวเลย แต่ว่าตัวตัวตัว base เขาเนี่ยจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นกองหน้าได้ด้วยนะครับ stat เนี่ย โอ้โห เลี้ยงดี วิ่งเร็วยิงดี อึด จ่ายก็ดี compose ก็เยอะ ไม่มีอะไรต้องติ นะ ไม่มีอะไรต้องติเลย โหม่งได้อีก คือส่วนสูงเขาห้าฟุตแปดจริงนะครับ แต่ว่าเอ่อพลังโหม่งเขาเนี่ยสูงถึงแปดสิบแปด และจัมป์ถึงแปดสิบสี่ ก็อาจจะมีสิทธิ์หกตุงได้นะครับ ถ้าจังหวะมันได้ มันได้เข้าได้เข้าเข็มก็โหม่งไป นะมีทั้งยิงไซก้อย มีทั้งลูกจ่ายไขว้ยิงไขว้ครบหมดนะครับ ไม่มีอะไรเลยที่จะไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องไปดูการใส่เคมีอีกทีนะ ใช้ silver ใช้บอนใช้ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็ แปดเก้า นะซองข้างในก็ถือว่าพอได้เลยแหละ พอได้เลย อาจจะได้ทุนคืนก็ได้ เพราะวันนี้ที่ทำเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อนักเตะเข้าแพ็คเยอะด้วยนะ และที่สำคัญ แปดห้า double upgrade ก็ไม่ทำไม่ได้ถูกไหม มาทุกวันเราก็ต้องทำนะครับ อ่ะ โอเค ก็มีที่ต้องบังคับทำก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือ Daily Login Upgrade นะครับ ผมทำคลิปผมจะต้องเตือนทุกคนนะครับ มันทำง่ายแล้วมันห้ามลืม นะทำง่ายแล้วมันห้ามลืม ถ้าลืม อาจจะเสียใจไปตลอดเนี่ย ซองดีทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เอานักเตะที่แย่ที่สุดของตัวเองย่อยไปซะนะครับ แล้วก็รับไปเลยนะ เดี๋ยว แปดสิบสี่ double ผมเปิดเลยแล้วกัน แต่ว่า แปดสิบสี่คูณห้า ผม อาจจะเก็บไหมหรือเปิดเลยอ่ะเปิดเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะ ถ้าผมถ้ามันไอ้นี่ก็เดี๋ยวเปิดเลยครับ อันนี้ไม่รู้เลือกอะไรดีเนี่ย เอาไว้ทำ quest เอ็ม แอล เอส ละกันนะ คิรินี่ อ่ะพอดีผมมีเทียโก้ซินวาซ้ำอยู่นะเดี๋ยวผมพาเปิด ให้หมดเลยแล้วกันนะ แปดสี่คูณห้าก็น่าจะเผื่อได้ได้เสียวอยู่นะครับ เพราะผมก็อยากได้หลายตัวนะ เควิน เควินเดบรอยอะไรผมก็อยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเลย เก็บเอาไว้แค่บางแพ็คแล้วกันนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำแพ็คไอ้แปดสิบห้า double กันต่อนะครับ ก็เดี๋ยว โทเค็นจาก เอส บี ซี ไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้โทเค็นจาก เอส บี ซี ไม่มี แต่ว่า ไอ้หน้านี้ Silver Star อ่า มี Silver Star Token มีเดี๋ยวทุกคนลืมผมดูดู ไปเล่นโหมด Silver แล้วใช้ stat Silver เหมือนกัน ชนะ สาม เกม ยิง แปด ลูก แล้วก็ assist หก ลูกด้วย Silver ทั้งหมด รับโทเค็นไปอีกหนึ่งใบนะครับ ก็มีนะครับ มีโทเค็นบางคนแบบ เฮ้ย มีโทเค็นหรือเปล่าวันนี้ผมลืมดูให้นะ ก็มีนะครับ อ่ะ มา มาดูตัวใหม่ โอ้ ตัวนี้ผมลืมวิเคราะห์ใน มึนจริงๆเลยกัน เอ้ย นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน คลิปมันไม่ยาวหรอกวันนี้นะครับ อ่า Noble Ogelo นะครับ ผมขอดูค่าทำก่อนนะ ค่าทำมี quest เดียวเลย ค่าทำก็เป็น quest แปดสิบสาม แล้วก็มี แปดสิบสี่ สองตัว ง่ายๆ ง่ายๆ ลีกเนี่ยมันอยู่ เอ็ม แอล เอส นะครับ อยู่อเมริกา แต่เป็นคนแคนาดา อ่า stat เนี่ย work rate high high หูสูง หกฟุตห้า เลย หวังว่าจะ โอ้ สูงมากครับ เสาตัวเลขแล้ว work rate อย่างนี้ เท้าสี่ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วด้วย เล่นทั้ง ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ความเร็วสูง stat เกมรับไม่แย่ แล้วแถมพลังโหม่งสูงด้วย เหมือนเดิมครับ หลีกลิงยาก ความอึดน้อยไปนิดนึง แต่ว่าแหม หน่วยก้านอะไรดีเลยนะ ถ้าความอึดสัก แปดเจ็ด แปดแปด แล้ว stat ยิงเยอะกว่านี้หน่อย work rate เป็น box to box ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู status นะ ถ้าทำแค่หมื่นห้าเองอ่ะ คือทำไว้เผื่อทำ quest ก็ไม่มีปัญหาหรอกทุกคน แต่ว่าปัญหาอีกอย่างก็คือมันไม่มีหน้านะ เพราะมันมาจากการ์ด silver ก็แต่ว่า stat ผมก็ว่าค่อนข้างถูกใจนะ อี เอ ก็ boost stat พวกตัวพวกนี้มาเนี่ยเห็นไหม เล่นกลางรับก็น่าจะดีนะครับ จริงๆแล้วถ้า work rate เป็นกลางรับจ๋าผมว่า แปดสาม เล่นได้ แต่ว่าพอเป็น work rate high high วิ่งขึ้นสุดลงสุดแล้วแบบว่ามีลักษณะเป็น box to box แต่ว่าดัน stamina น้อยไปหน่อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็ข้ามนะครับ แชซินโยแชซินโยทุกคนถ้าหากว่าดูแข่งจะเห็นอยู่แล้วว่า เอ่อ pro player ไปใช้แข่งอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะต้องตินะว่าจะใช้ไม่ใช้ทำดีไม่ทำดี ล้านหนึ่งมันคุ้มอยู่แล้วนะครับ ค่าทำใช่ไหมอ่าประมาณ เก้าแสนถึงล้านหนึ่งคุ้มอยู่แล้วถ้าหากว่าทุกคนชอบ แต่ทางฝั่งผมเนี่ยกลับกลับข่าวมีโมเมดซาร่าแล้วก็ผมแบบกำลังจะหาทางทำแผนไม่มีปีกอยู่ผมก็จะพักไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าใครจะทำผมเชียร์นะ ว่ามันน่าจะเก่งถูกใจทุกคนแน่นอน อย่างที่บอกครับเสียตรง work rate เนื่องจากว่าตัว Afro เนี่ยมันราคาเท่าๆกันเลย ค่าทำอันนี้ เก้าแสนเก้า อันนี้ เก้าแสน เห็นไหมห่างกันแค่หลักหมื่นหรือหลักแสนเท่านั้นเอง เพราะว่าตัวนี้มันเล่นเป็น เอส ที ได้ด้วย ปรับเป็น เอส ที ปรับเป็นปีกทำให้การยืดหยุ่นงานจัดแผนมันง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือ work rate อันนี้จะ work rate ดีถูกใจผมมากกว่านะครับ ตัว mid ก็จะดีกว่าเรื่อง stat นั่นแหละ แต่ว่าถ้าถามว่ารายการวิ่งถูกใจใครจะถูกใจตัว base ทีนี้ถ้าหากว่าในอนาคตก็ตัวนี้มันก็มีขายแล้วนะ ตัว Prime ตัว Prime เนี่ย work rate ก็เป็นเหมือนตัว mid เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอกเรื่อง work rate นะครับ เพราะว่ามัน มันน่าจะ <laughs> มันเอาไปใช้แข่งกันนะทุกคนทุกคนอย่าไปคิดมากเลยนะใช้เล่นได้นะครับอ่ะใส่เคมีที่ใส่ก็น่าจะเป็นฮอกอยู่แล้วเพราะว่าวิ่งจะลงล็อกพอดีแล้วก็ strength ตัวนี้มีจุดเด่นที่ เลี้ยงคล่องไม่พอ strength สูงด้วยนะเนี่ยนะครับ strength สูงด้วยก็ ผมว่าเก่งอยู่แล้วอะนะตัวนี้ผมว่าเก่งอยู่แล้วไม่ติดอะไรเลยถ้าใครทำเนี่ยก็จัดไปนะครับแล้วก็แพ็คที่มันมีให้เนี่ยมันเยอะ อย่าลืมสิว่าเราได้แพ็คอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะถ้าทุกคนทำตามแบบว่า ทำตาม step ผมเนี่ยที่แบบว่าพาทำทุกวันทุกวันเนี่ย ทุกคนมีแพ็คเยอะอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างวันนี้ก็ได้เปิดแปดห้า double อีกใช่ไหม เดี๋ยวก็ได้ตัวดีมาอีกใช่ไหมอ่าเนี่ยมันให้ใช้แปดหกขั้นต่ำหนึ่งเมื่อกี้ผมมีเทียโก้ซินวาซ้ำใช่ไหมครับ ผมก็จะเอ่อ พาทุกคนทำเลยนะครับ มีเทียโก้ซินวาซ้ำก็ ผมก็จะมาย่อยนะครับ ซี บี ผมมีซ้ำหนึ่งตัวแล้วก็พยายามเอาตัว trade ซ้ำย่อยๆย่อยๆไปนะ ผมยังไม่ได้เปิดแพ็คต่อแต่ว่า ผมคิดว่า ผมจะมีตัว rate สูงดึงอีกสักตัวหนึ่งนะนะครับ อย่างเอ่อ ตัว rate สูงที่มันอยู่ในคลังตลาดผมเนี่ยผมพอมีนะครับ <coughs> ก็จะใส่ไปบ้างเพิ่มนะเพราะว่าตัวแปดสี่ผมไม่มีแล้วแล้วตัวแปดสี่ราคาค่อนข้างสูงนะตอนนี้ ราคาค่อนข้างสูง ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูดีๆผมเนี่ยจะเอาตัวแปดสองมาตบแล้วก็อันนี้เทคนิคของผมที่ผมมีตัวแปดสองเยอะใครมีตัวไหนซ้ำเยอะก็เอาตัวนั้นมาตบได้นะครับ แล้วใส่ rate สูงเพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้วิธีของผมแล้วเนี่ยผมเอา rate แปดสองที่มัน ขายไม่ได้เนี่ยเคลียร์ให้หมดเลยแล้วผมดึง rate สูงที่ผมมีในตลาดมาใส่เพิ่มนะครับเพราะว่า เอ่อ rate สูงที่ผม untrade เนี่ยผมรู้ว่าเดี๋ยวผมก็จะได้ซ้ำอีกใช่ไหมครับผมก็จะเอาในตลาดมาตบนะซึ่งก็ผมจำได้ทุกคนมีกี่ตัวก็จัดไปนะครับอย่างผมผมมีโรดี้มีเอ่อเมยองอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาย่อยแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะลด rate ได้แต่คนนี้แปดหกมันสูงไปหรือเปล่าก็เอ้ยแปดเจ็ดมันสูงไปหรือเปล่าก็ลองค่อยๆลดดูแล้วกันนะผมก็จะเตรียมเอ่อ rate แปดหกไว้ใบหนึ่ง แปดห้าไว้ใบหนึ่งแบบนี้นะผมก็จะลองอย่างเงี้ยครับใส่แปดห้าแทนแปดเจ็ดได้ไหม ไม่ได้ใส่แปดหกแทนแปดเจ็ดได้หรือเปล่า เอ้ยใส่แปดหกแทนแปด แปดห้าได้เปล่าได้อย่างเงี้ย ผมก็จะใช้วิธีแบบเนี้ยนะครับในการย่อยนะครับก็ไปไปเปิดแปดห้า double กันดีกว่า มันอาจจะดูเปลืองนะแต่ว่ามันขายไม่ได้ครับทุกคนนักเตะที่ผมเอามาลงมันขายไม่ได้วันหนึ่งมันก็จะเปิดได้ซ้ำนั่นเองผมก็เลยตัดสินใจย่อยนะครับ ก็แล้วแต่วิธีของทุกคนเลยนะก็มา ผมเปิด เปิดเลยแล้วกันเนาะ ก็แพ็คเล็กๆก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา อืม เราจัดเลยนะครับ มา เป็น แปดสิบสี่ ห้าใบกับ แปดสิบห้า สองใบ ผมเปิด แปดสิบห้า สองใบก่อนดีกว่า นะ น่าจะ น่าจะได้ เรียงไปตาม rate สูง แล้วก็ไป rate น้อยนะครับ อ่ะ อี เอ ค้างอีกซะด้วยนะ <coughs> แม่ มีปัญหาอีกแล้ว อี เอ อ่ะ น่าจะไม่ค้างแล้วมั้ง อึ๊บ โอเค เก็บเทียโก้ซินวาไปนะครับ แล้วก็ มา เดี๋ยวดูซิว่าผมมีแพ็คอะไรจะโชว์ให้คนดูได้บ้างนะครับ ก็ เปิดบางส่วนแหละนะ จะไปดองทั้งหมดไป Team of the Year มันก็ไม่ไหวอะทุกคน เพราะว่ามันเยอะเกิน อันนี้มีจัมโบ้พรีเมียม แปดหกบวก แต่วันเนี้ย เดี๋ยวเปิดพวกซองขายได้บางส่วนแล้วกัน Small Gold Player ไม่น่าได้ลุ้นอะไรฮะ กากนะ ซองกาก <laughs> อ่ะ ไปดู rate สูงๆ ซอง rate สูงๆสิครับ ไอ้พวกนี้มันขายได้อะ มันเผื่อไปทำ quest ย่อยไป ย่อยนักเตะเนี่ยเต็มเลย ผมมีซองที่แบบว่าเอาไปทำ loop ต่อได้นะ แปดสิบสอง double อ่า แปดสิบ คูณสอง อะไรอย่างเงี้ย มันมี FUT Welcome ด้วย แต่ว่าผมขี้เกียจไปเปิดนะครับ แปดสี่ยี่สิบ ผมเปิดเยียแน่นอนนะ เอ่อ อ่ะ Small Prime Go อันเนี้ยก็ขายได้นะครับ เปิดล่อไปก่อน แหม กากจริงๆ ไม่มี ถ้าไฟมันไม่หมุนขึ้น คือมันแบบว่า rate ไม่ถึง แปดสอง ไม่เกิน แปดสอง อยู่แล้ว นะครับ แต่เราเลือกขายได้ไงนะ อันนี้นักเตะที่ผมย่อยไปเนี่ยเห็นไหม ผมแบบ ผมมีอยู่นะครับ หมายถึงว่าผม ผมจำได้ใช่ไหม ว่าผมย่อยตัวไหนไปบ้างเห็นไหม ทุกคนผมก็จะมีแบบการดึงนักเตะกลับมาได้เรื่อยๆเนี่ย อันนี้คือเป็นเทคนิคของผมเองนะครับ ผมก็พยายามย่อย เอ่อ เนี่ย วาเลติหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมพยายามย่อยตัวที่ผมแบบ ดึงกลับมาได้นะ จะได้แบบ เคลียร์คลังไปด้วย แล้วก็เปิดแพ็คไปด้วย เอ๊ะ แต่ผมลืมย่อยโรดี้เหรอ เออ ไป นะ นักเตะมันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ฟีฟ่าเนี่ยทำแพ็คเรื่อยๆ เปิดได้เกลือเกลือก็จริง แต่ว่าถ้ามันจะสนุกครับ มันจะเปิดไปเรื่อยๆ ผมขอเปิด เอ่อ แพ็คขายได้อีกแพ็คหนึ่งนะ อันนี้แลโกแพ็ค แพ็คผมเยอะเหลือเกิน แต่เปิดแล้วมันไม่ได้อะไรไง ผมไม่ขี้เกียจเปิดนะครับ ก็ บางคนเป็นมือใหม่ใช่ไหม ถามว่า เอ้ย เอาแพ็คจากไหนเนี่ย ทำ มันก็แบบนี้แหละ เกิดจากการเราเล่นเยอะ เรา เอ่อ ทำ quest เราทำ เอส บี ซี เนี่ย มันจะได้แพ็คมาเรื่อยๆนะ นอกจากเล่นแล้วมันก็จะมีพวกนี้แหละที่ได้แพ็คมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมมี จัมโบ้แรอีก ผมยังเปิดไม่ได้นะ ก็เปิด แปดห้า double ก่อนละกัน ที่ทำไปเมื่อกี้ สีสีมาหน่อยนะ Walk out โปรตุเกส เป็นแบร์นาโดซินวา rate แปดสิบแปด ผมโอเคนะ เผื่อข้างในได้เสียวอยู่ฮะ แปดสิบแปด โอเค อ่า เป็นเควินแท็บกับแบร์นาโดซิลวาก็ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้างั้นเนี่ยผมไปขอเปิดนั่นแล้วกัน เอ่อ แปดสิบคูณห้านะครับ อืม เปิดแพ็คเล็ก อันนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ อ่า มีเกิน แปดสิบสาม อยู่ ไฟขึ้น เป็น ลุยส์ ดิอาร์ตนะ ก็ไม่รู้ซ้ำหรือเปล่า ถ้าซ้ำก็เสียดายนะ เพราะ แปดสิบสี่ เนี่ยมัน <tsk> ราคาดีอยู่นะครับตอนนี้ อ่า ไม่ซ้ำ โอเค แล้วก็ตัวเหลือที่เหลือก็ขออย่าซ้ำเลย โอเค เพราะผมย่อยไปหมดแล้วนะ ถ้าตัวไม่ซ้ำ ไปเปิด แปดสิบสี่คูณห้า กัน เป็นรางวัล daily นะ ก็ แจกกันทุกคนน่ะ เห็นไหม เราก็มีแพ็คมาให้เราได้เปิดกันขำๆนะครับ แปดสิบสี่คูณห้า ไปครับ อุ้ย Winter Wild Card ครับ ฮอลแลนด์เหรอ ไคเวิร์ด จัสติน นะครับ โอเค เห็นไหม แจกฟรีก็มีสิทธิ์ได้การ์ดสวยๆอยู่นะครับ โอ้ ไม่เลว ไม่เลว แต่ซ้ำ <chuckles> เออ เสียดายตรงซ้ำนี่แหละนะครับ ก็มีวารานมีมาติฟ แปดสี่ มันราคาสูงใช่ไหม เราก็ได้ตัวมา ตัวสองตัวนี้มาก็เก็บเอาไว้ย่อยต่อนะครับ เห็นไหมทุกคน ทุกคนก็สามารถเปิดได้ตัวการ์ดพิเศษได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ แค่ขยันทำแพ็คขยันทำ quest ตามที่ผมบอกเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ซองมาเรื่อยๆนะครับ บางคนเปิดได้ตัวแพงแบบเป็นล้านแล้วนะครับ ก็ สู้ๆนะผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่า เจอกันคลิปหน้านะ ฝากติดตามผมด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ เจอกัน เดี๋ยวไว้อัปเดต อัปเดตให้อีกนะครับ